อะไรฮะ
พี่นัทไปทำงานเหรอคะ
พี่นัทอยู่ฮะ
อ้าวเหรอ
หรือเปล่า อ่าลูเนต้ามาเจอพี่นัทฮะ
อ่า
กัปตันมาต่อลูก ต้นโตโตทอร์นาโดฮะสนามสองฮะเจอกับกัปตันเอ็ก
คู่นี้ใครชนะขึ้นสายบนใช่ไหมคะ
ใครชนะไปเจอกับสอตี้ในรอบชิงนะฮะ
อ่าแต่ซอตี้มีสองชีวิตนะจ๊ะ
สอตี้มีสองซีวิกนะ เฮ้ยไม่ได้
อุ้ยไม่ได้ คุณเจมส์ คุณเจมส์มาที่คุณเจมส์จะแข่ง
รีบจบนะ
สายชุดขาวใครหายไหมจ๊ะ สายชุดสีขาว
ตัดสินตามความรู้สึก
ของใครหายมารับได้ที่พี่เกมที่ร้านค้านะคะ
อ้าว
ตอนนั้นตอนนั้นออกไปแล้วผมกลับมาไม่ได้
มา มาชุบมาน้อง ใช่ใช่ใครชนะไปเจอดีโอที Ready set ครับ three two one go shoot เฮ้ย เต็ม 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 โดนแล้วที
อืม
เฮ้ย หนึ่งศูนย์นะ
โอ้ ไม่รู้มัน
อ่ะคุณเจมส์ขึ้นบนเวทีเลยจ้ะ เจอกับน้องเติมแม็กซิมัมค่ะ รุ่นสี่คู่ที่เจ็ด
แมงป่อง
คุณเจมส์กับน้องเติมแม็กซิมัม น้องเติม เจ ศูนย์ห้าเก้าลูก
มันเปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะ ตัวของเขาอ่ะ
น้องเติมมายังลูก
ถ้าไม่เป็นสีขาว
อ้าวแดดดี้ทีฮะ
พี่น้ำมองไม่เห็น
สนามตรงกลางเลยฮะ
ใส่สายชุดไม่ได้
แดดดี้ทีนะฮะ ได้ฮะมาเลยฮะ
ยังผมต้องไปสู้กับเขาที่มีสองชีวิต
สนามหนึ่งว่างไหมฮะ มาฮะ มิสเตอร์แคม again again Stadium One พบกับพี่ตั๊ดกาแฟถอดเสื้อฮะ
เรียนเชิญคุณครูลูกไม้ด้วยนะคะ
มิสเตอร์แคม
อย่าลืมเรียนเชิญล่ามด้วย ค่ะ
Stadium One yeah
อย่าลืมเรียนเชิญ ล่าม
come on Stadium One yeah เจอกับตั๊ดกาแฟถอดเสื้อนะฮะ ในรอบสายล่างนะ lower มีอะไรให้ครูลูกไม้ไหม
อีกหน่อยมาโกอินเตอร์แน่ไลฟ์สดต่างประเทศ
อ้าวสนามหาย
สนามไพ่เอาเลยฮะ
สนามหาย สนามที่สี่ค่ะแหมสนามห้าใช่ไหม มาพี่ตูนกับพี่บูมค่ะ อ้าวไม่ใช่พี่พี่บูมค่ะขอโทษค่ะ ได้ยินว่าพี่บูมบอกพี่ตูน น้องการ์ตูนเบสอาคาน่าลูกเจอกับพี่บูมมังกี้คิงลูกสนามสี่ขอบคุณคุณอาจินะคะ ติดสนามให้ น้องการ์ตูนลูกเบสอาคาน่าค่ะ ไปพี่บูมไปแท็กเลยค่ะ
อะไรอะพี่
โดดออกกันเฉยเลย
พี่พิมพ์ฆ่าตัวตาย
ต่อไปสนามสองสาย บี นะคะ ซอตี้เบสอาคาน่าและกัปตัน
เดี๋ยวของจริงว่ะ
X สแลปคีค่ะ น้องซอตี้มีสองชีวิตนะคะ
Three two one go shoot.
ซอตี้มีสองชีวิตนะลูกนะ อ่ะ คู่ต่อไปเลยสนามที่ห้า สายล่างนะจ๊ะ คู่ที่เอ่อกรุ๊ป C คู่ที่สิบสอง น้องเติม Maximum เจ ศูนย์ ห้า เก้า เจอกับคุณพิมมี่ โอ ศูนย์ ห้า สี่จ้ะ
เดี๋ยว
น้องเติม Maximum มาเลยลูก จับกับคุณพิมมี่ค่ะ
Ready set three
เดินมาด้วยกันเลยนะจ๊ะ ขอบคุณคุณครูลูกไม้นะคะ เป็นล่ามวันนี้นะคะ ช่วงเวลาลำบากใจระหว่างคุณหลานนะคะ กับพี่พิมมี่ ต่อไปสนามสองเลยนะคะ สนามสองนะคะ ไปกรุ๊ปดีด็อกสุนัขเลยนะคะ
ได้เลย อยู่กับอาร์จิด้วย Ready set three two one go shoot
อ่าสนามสองนะจ๊ะ
แจ็คกี้
พี่มอส
สกอร์เปีย
คู่ที่สิบเลยจ้ะ พี่มอสโนเอ็นคอกับน้องนายจูเนียร์จ้ะ สนามสอง
โอเคใหม่ครับหนึ่งต่อสอง
พี่มอสใส่ล่างนะจ๊ะ น้องนายจูเนียร์ลูก น้องนายมายังลูก กำลังมาเนาะ สนามสองนะจ๊ะน้องนาย
ไม่เหมือนตัวเดียวตัวที่สาม Three two one go shoot เอ้ย Ready set
กรุ๊ป A เราได้ตัวแทนไปแล้วใช่ไหมคะ กรุ๊ป A เป็นแดดดี้ทีนะ เป็นตัวแทนกรุ๊ป A
อ้าว
ต่อไปสนามที่สามนะจ๊ะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลดแล้ว
แต่น้องกับนุ่งก็ไม่เว้นนะจ๊ะ ต่อไปสนามสี่นะคะ สนามสี่
Three two one go shoot ครับ
ใส่ล่างกรุ๊ป C เลยจ้ะ คู่ที่สิบเจ็ด
อุ้ยดี สนามนี้มีแต่เหนียวเหนียว
การ์ตูนลูกการ์ตูนกับ ทำไม
ดีดติดเหลี่ยมไปหน่อยครับ
ได้ลูกได้ได้เราให้สิทธิ์นะเดี๋ยวนี้
อ่ะกรุ๊ป D dog เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวหาคู่ก่อน
ดีด็อกคู่ที่หนึ่งครับพ่อน้องพัสเตอร์กับ Hello Mister Gio Come on Stadium four
เรียนเชิญคุณครูลูกไม้นะคะ แล้วทำไมได้แข่งสนามสี่จังเลยนะ
สนามครูไงอันนี้ก็ครู
อ๋อ มีแต่ครูนะ teacher อ่ะ
อ่า
รอบทีมเปิดแล้วใช่ไหม ยอง อ่ารอบทีมนะคะเปิดแล้วนะคะ
อย่า
มารับใบไปจดทีมนะจ๊ะ มีใบไหม ปากกา
พี่นัท
ทีมละสามคนนะคะ
แน่นๆเลยตัวแน่นๆเลย
มาฮะ ต่อไปนะฮะ นายูตะกาแฟถอดเสื้อครับกับเคาน์เตอร์เบสอาคาน่าฮะกรุ๊ปดีคู่ที่สองสนามที่หนึ่ง
หลัง หลังๆคุณนายุตะไม่เป็นสกาเลตแล้วนะคะ
เปลี่ยนแล้วฮะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
อีกสามงานเดี๋ยวเปลี่ยนอีก <laughs> สนามสนามหนึ่งฮะ นี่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 อยู่นั้นนู้นกับเคาน์เตอร์เบสอาคาน่าสนามหนึ่ง
Three two one go shoot นะครับ โอ้ยเหนียวจัด เอ้ยครับ ตั้งขึ้นมาได้ไหมตั้งขึ้นมาได้ไหมเอามาเนี่ยตึงมาครับ
เดี๋ยวน้องการ์ตูนเบสอาคาน่าเตรียมตัวนะลูก
ตีใหม่
กับคุณพิมมี่นะจ๊ะเตรียมตัว อ่ะ ใครมีทีมแล้วนะจ๊ะมารับใบเขียนชื่อทีมที่โต๊ะลงทะเบียนเลยจ้ะ สำหรับคนมี wristband นะคะสามารถหยิบไปได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องชำระค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ หยิบไปลงรอบทีมได้เลยจ้ะ มีสามคนนะคะ ทีมสามคน one bay นะคะ one bay แต่ละคนนะคะอ๋อ three ค่ะ three
พี่มอส พี่มอสมาต่อฮะ พี่มอสโนเอ็นคอร์กับมิสเตอร์ลิเวอร์พูลวันเอ็กวันนะ สนามสอง
รอบทีมนะคะ จะสามคนจะใช้เบเบดคนละตัวนะจ๊ะ ใช้ได้ทุกตัวเลยห้ามซ้ำกันเก้าชิ้นส่วนแบนบิดเดียวเท่านั้นบิด เอ็ม เอ็น
reverse ด้วย
มิสเตอร์ลิเวอร์พูลวันเอ็กวันสนามที่สอง
ไปโน่นแล้วก็กลับที่เดิม
มา น้อง อ๋อ น้องมาแล้วใช่ไหม น้องการ์ตูนลูกการ์ตูนเบสอาคานากับคุณพิมมี่ค่ะ สนามห้าเรียกหรือยังยัง
ฉลามบอกคิดไม่ออกแล้วพ่อ
ยังเนาะ
คู่ต่อไปสนามที่สามนะฮะ น้องปริ้นซ์น้องปริ้นซ์แข่งต่อลูก น้องปริ้นซ์กับน้องไททันนะ
เดี๋ยวต่อไปพี่บูมเตรียมตัวนะคะพี่บูม
สนามสาม ใช่ไททันนะ ไททันเมื่อกี้มาถามพี่ ได้แข่งแล้วลูก สนามสามนะ
และเราได้ตัวแทนกรุ๊ป B แล้วใช่ไหมคะพี่บูม เป็นน้องซอตี้เบสอาคานา
เบรกครับน้องบีตัวใหญ่ทั้งคู่ Ready set three two one go shoot
เดี๋ยวพี่บูมเตรียมตัวนะคะ
ได้ฮะ เจอพี่ตูนใช่ไหมฮะ
พี่บูมกับพี่ตูนเตรียมตัวนะคะ
โอเค น่ากลัวจง
อ๋อ อ๋อ แข่งเหรอ อ๋อ
พี่มอสกับมิสเตอร์วิลลิเวอร์พูลนะคะ ใครจะได้แชมป์ไป สายล่าง หมายถึงแชมป์คู่ค่ะ
เสียงตีกันนึกว่าขวดเบียร์
สำหรับพี่เขาโอเค
ตูนแข่งเริ่มเริ่มแข่งใช่ไหม ตูนเริ่มแข่ง
สนามสามนะจ๊ะ
เริ่มฝากกันใช่ไหมครับเริ่มฝากกันแล้ว
สายล่างกรุ๊ปดีด็อกนะคะ
เบลลูกที่หนึ่งที่มาฮะ
คู่ที่สิบแปดพี่เสือโขบมาก่อนเลยค่ะ
โรเบ้ บัตเตอร์สีชมพูปะทะ
ทีเดียวนะคะ จะได้จบๆไป
คาสเกล
เจอกับน้องนิชา ค่ะเจ
Ready set
ศูนย์ห้าแปด สนามสามจ้ะ
three two one go shoot
น้องนิชา เจศูนย์ห้าแปด
พื้นก่อนครับ
ต่อไปสนามสี่นะคะ
ลงพื้นแล้วลงพื้นแล้ว
คู่ที่สิบเก้าเลยค่ะ น้องเบส วัน เอ็กซ์ วัน เจ ศูนย์หนึ่งเก้า เจอกับน้องอิด เจ ศูนย์สามเก้า ลูก
สปินฟินิก
น้องอิดมาเลยลูก
ลูกที่สองฮะโจเบโจบิด เป็นนิสาคอสกับโคบอลเรก Ready set
น้องอิดอยู่ใช่ไหมลูก อ่ะ มา สนาม สี่ลูก
three two one go shoot ครับลงพื้นก่อนครับ
มาครูกิต ไหนใครว่าง เอายังไม่มีใครว่าง
เป็นสปินฟินิกของ ลูกที่สามครับ โจเบ
ไหน
โจบิดเป็นสกอร์ปิโอสเปียกับโคบอลราคิว
ไหนอุ้ย
Ready set
พี่จิปปี้กลับไปแล้วเหรอคะ ยังอยู่นะคะ
three two one go shoot ลงพื้นก่อนครับ
เอ้ย ข้างบนเจอกันเหรอ Why?
โจเบ โจบิด
พี่เสือโคบแพ้ใช่ไหมคะ ว้าว นิชาเก่งมากเลย
Ready set three two one go shoot ลงพื้นครับ
อ๋อโหแพ้แต้มเดียวเว้ย
ฟินฟินิช
Excellent.
อะไรพี่บูมอะไร
ไอนะเมื่อกี้ไอ
อะไร อ่ะสนามสามนะจ๊ะ
โอเบ โอบิด
ครูกีเอ็กไข่นะคะ พี่นิกค่ะ โอศูนย์สี่ห้าเจอกับน้องอิกซ่าค่ะ เจ ศูนย์สามแปดสนามสามลูก
Ready set
มาคุณพ่อ นิก
three two one go shoot
สนามสามเลยจ้ะ
ครับ
คู่แรกๆอย่าลืมตรวจเบเบดนะจ๊ะ มาถึงก็เจอตัวตึงเลยนะจ๊ะ น้องเอ็กซ่าเนี่ย มาเอ็กซ่าตัวตึงของเราสนามสามลูก อีกมาทางขวาลูกขวา
คู่ต่อไปนะฮะ
Finish finish
สนามที่สองนะฮะ คุณกอล์ฟ จี
ลูกที่สาม
เอส ทูฮะกับ
โชเบโชบิด
น้องโมโนฮะสนามสอง
สกอร์ปิโอสเปียกับเบกาซัสแบรส
กรุ๊ป E นะฮะ คู่ที่สี่นะฮะ คุณก๊อฟนะฮะ จี เอส ทู พบกับน้องโมโนครับ
Ready set
สนามสอง
three two one go shoot โอเคครับ
Very good. อ้าวโห
ใช้ได้ไหม
Finish finish
อ่าเรามาดูภาพช้ากันก่อนนะ
ดูภาพช้าฮะ กรรมการกดถ่ายไปไหมฮะ
เบใหม่ครับ
ข้างบนก็เดือดมากเลยนะคะ
ให้เวลาวินาที
ร้อนค่ะไฟเป่า
ห้า สอง หนึ่งพร้อมแล้วหยิบเบแรกขึ้นมาฮะ โชเบ โชบิดเอ็กซัสเอลกับนิสาดอสนะครับ Ready set three two one go shoot
สนามที่สี่ใช่ไหมจ๊ะ
อ่ะครูครูครูกิตนะครูกิตกับน้องอิดนะ สนามที่สี่เลย
บีย่าเดี๋ยวบีย่า เตรียมตัวนะลูก
Finish finish ครับ น้องสตาร์ทตีเสมอครับสองต่อสองครับ ลูกที่สองฮะ โชเบโชบิด ดาสเตล
อ่ะบีย่าสนามสองเลยลูก เจอกับน้องกิมมิกแปดขวบ
กิมมิกแปดขวบ
โอชุด เดี๋ยวครับ
แหมพี่บุ๋มมีเสียงสะท้อนด้วยนะ กิมมิกแปดขวบ เจ ศูนย์หนึ่งแปดลูกสนามที่สอง
โอเคครับและเป็น over finish ครับ
เราได้ทำการ nerf บีย่าเรียบร้อยนะฮะให้ไปนั่งเป็นกรรมการ
บีย่ายิ่งเก่งกว่าเดิม